คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Paytowin Top Up ครับ ก็มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และที่แน่นอนเกมของ Riot มาครบครับ ทั้ง TFTMobile Legend of Runeterra League of Legends Wild Rift หรือว่าใน League of Legends พี ซี ก็มีเช่นกันครับ ก็ไปฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ สามารถใช้ลิงก์ของผมได้ใน description ได้เลย ก็เติมไวเติมถูกครับ คุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนครับ สวัสดีครับ มากันอีกแล้วครับสำหรับคลิปรวม meta comp ใน patch สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ก็เราจะมาสรุปกันว่าใน patch เนี้ย สิบสี่จุดหนึ่ง เนี่ยมันมี comp อะไรบ้างที่เป็น meta ในตอนนี้นะครับ ก็เราได้เล่น patch นี้กันมาก็น่าจะประมาณอาทิตย์นึงแล้วนะครับ ก็โอเคมีข้อมูลเพียงพอแล้วว่า comp ไหนมันเก่งบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ comp แรกเลยนะครับ comp แรกก็คือ Twin Terror น่าจะได้เจอกันอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เอ่อตอน patch ที่แล้วเนี่ยคนยังไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่ แต่ว่า patch เนี้ยทุกคนรู้แล้วว่า comp นี้มันเก่งมากๆนะครับ จากการที่แบบมันได้ buff พวก Execute อะไรมาด้วยนะครับ ยิ่งเก่ง ก็ถ้าถามว่า comp นี้จะเล่นได้ตอนไหน ก็คือเล่นได้ตอนที่เรามี Augment Twin Terror มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีทองหรือสีรุ้ง เล่นได้หมดเลยนะครับ โดยที่บอร์ดเนี่ย บอร์ดง่ายๆเลย ก็คือใส่ Pantheon ใส่ Amumu Amumu เนี่ยเป็น Guardian ได้ Emo ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ Vex Vex ได้ Emo เหมือนกันได้ Execute แล้วก็ใส่ Twitch ใส่คู่กับ Pantheon แล้วเราก็จะใส่ Twitch สองตัว Vex สองตัว Amumu สองตัว แล้วก็ใส่ Karthus Karthus เนี่ยจะใส่ในกรณีที่เราได้ Headliner เป็น Twitch หรือว่า Vex เป็น Execute นะครับ ก็คือเราจะทำสี่ Execute ได้ แต่ว่าบอร์ดบอร์ดเนี่ยมันจะจะเน้นแค่ประมาณ สี่ ตัวนี้นะครับ สี่ ตัวตรงนี้มากกว่า ก็คือเน้นเนี่ยเน้นตรงนี้เลย เน้นเนี่ย carry คือ สี่ ตัวนี้ ใส่ใส่อย่างละ สอง ตัวนะครับ เก่งมากๆ comp นี้ ก็ผมว่าคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ comp นี้ <laughs> น่าน่าน่าจะเจอกันอยู่แล้วนะครับ ก็เก่งมากๆ comp นี้ครับ มาต่อกัน comp สองนะครับ ก็อีก comp หนึ่งก็ เอ๊ะมันรูปรูปร่างมันคล้ายๆเดิมเลยเนาะก็เป็น comp หก Execute นะครับ comp เนี้ยล่าสุดเนี่ยมันมีไตเติลที่เป็นผู้เล่นจากญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาเพิ่งได้แชมป์โลกไปตอนเซตเก้าจุดห้าเนี่ยเราเขาเอา comp เนี้ยไปได้แชมป์ในงาน เอ็ม เอส ไอ มานะครับ งาน เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเป็นงานที่แบบรวมผู้เล่นทั่วโลกเลยทั้งจีน แล้วก็แบบจะโซนอื่นโซนนู้นโซนนี้ก็คืออินไว้มาแข่งกันนะครับ แล้วไตเติลเนี่ยก็คือได้แชมป์ไปด้วย comp นี้เลยนะครับ ก็ comp นี้มันก็จะคล้ายๆกับ comp Twin Terror เมื่อกี้แหละ แค่ว่ามันจะไม่ได้ใส่อย่างละสองตัวนะครับ ก็คือเน้นเป็นเนี่ยอามูมูเวกแพนดิออนทวิชนะครับ แต่ทีเนี้ยเราจะใส่พวก Execute ให้ครบทุกตัวเลย ก็คือใส่ซามิล่าเข้ามา ใส่อาคาริเข้ามา ใส่คาทัสเข้ามาเอ่อแล้วก็ comp เนี้ยต้องได้ Headliner ที่เป็น Execute แบบเท่านั้นนะครับ ถึงจะเล่นได้ เพราะว่าหก หก หก อี เอ็กซ์ อี เนี่ย มันต้องการ Headliner ที่เป็น Execute นะครับ จะหาเป็น Twitch ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Vex ก็ได้ แต่ว่ามันจะเน้นไปที่ Vex มากกว่านะครับ คือ comp มันจะไป reroll ที่ level เจ็ด ก็คือไปทำ Vex สามดาว แล้วก็ไปหาซามิล่า ไปหาอาคาริ ไปหาคาทัสด้วยนะครับ มันต้องหาตัว สี่ บาทเยอะนะครับ comp นี้ ก็คือต้องหาทั้งอาคาริและคาทัสตัวเทสเนี่ยเป็นแค่ตัวมาเสริมนะครับ แต่ว่าที่จำเป็นหลักๆคืออาคาริกับคาทัส ก็คือ comp ต้องการหาตัว สี่ บาทด้วย แล้วก็ต้องการทำตัว สาม บาทให้มัน สาม ดาวด้วย เพราะงั้นเราต้องไป roll ที่เลเวลเจ็ดก็คือไปหาเวกเป็น อี เอ็กซ์ อี น่าจะง่ายกว่าทวิตนะครับสำหรับ comp นี้ แล้วก็ comp นี้ก็ไม่น่าต้องพูดเยอะเนาะเห็นกันมาทุกคลิปที่ผมอัปเดต comp meta นะครับสำหรับดิสโก้ก็ เป็น comp ที่อยู่มาตั้งแต่ผมทำคลิปอัปเดต meta คลิปแรกเลย <laughs> ก็ยังอยู่ต่อไปครับเก่งกว่าเดิมด้วย เพราะว่าใน patch ใน patch สิบสี่จุดหนึ่ง เนี่ย ตัวดิสโก้ได้ buff มาเพียบเลยนะครับ กากัสได้ buff นามิได้ buff ทาริกได้ buff ก็คือเก่งกว่าเดิมอีกนะครับ ก็ยังเล่นได้เหมือนเดิม แล้ว patch นี้ก็นิยมมากๆฮิตมากๆครับ ก็ ไม่ได้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ comp นี้ก็เก่งแค่นั้นนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่อีกหนึ่ง comp ยอดนิยมใน patch นี้นะครับ ก็คือ comp Pentakill นั่นเอง หลักๆแล้วเนี่ย comp เนี้ยก็คือเล่นเป็น Pentakill เจ็ดนะครับ โดยที่จะเจ็ดได้เนี่ยก็คือเราเราต้องมี splash แม้ก็ต้อง hit headliner ที่เป็น Pentakill นะครับ ก็ carry หลักมันก็คือคาทัสกับเวียโก้นั่นแหละนะครับ comp นี้ที่เหลือก็คือใส่ Pentakill มาให้มันครบๆอ่ะแล้วก็ใส่ Edgelord มาเพื่อจะให้เวียโก้มันได้มันได้ไหลได้นะครับ ก็ความเก่งของ comp นี้เนี่ยมันหลักๆ แล้วมันอยู่ที่เวียโก้ที่ได้ buff มา พอเวียโก้ได้ buff มาเนี่ยมันทำให้ตัวมันเก่งขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตัวมันเก่งขึ้นจริง ๆ แล้วก็คาทัสที่ ได้ buff มาเหมือนกัน ได้ ทำให้ skill มันแรงขึ้นแต่เป้าลดลง แต่ว่า damage มันสูงขึ้นมากๆนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่ง comp เก่งนะครับ เอ่อผมคิดว่าถ้าถ้าคนที่เล่นใน patch นี้อยู่แล้ว น่าจะได้เห็นอยู่แล้วนะครับสำหรับ comp นี้ก็เห็นเป็นประจำคาทัสแย่งกันทุกห้องนะครับ Pentakill แบบต่อเนื่องไปเลยนะครับ ก็ สำหรับ comp นี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Pentakill เมื่อกี้แหละ แต่ว่า comp นี้จะไม่จำเป็นต้องไปเล่นแบบ ไปเล่นขนาดเจ็ด Pentakill นะครับ comp นี้จะมันจะเน้นหลักที่เป็น carry สองตัวเหมือนกัน แต่ว่า Viego เนี่ยจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ carry หลัก ถ้าเกิดว่าเรา hit เป็นอาคารินะครับ ก็คือ comp เนี้ยสามารถ hit headliner ได้ สาม ตัวเลย เทียบกับ comp เมื่อกี้อย่างอย่าง comp เจ็ด Pentakill เมื่อกี้ headliner ที่เราจะฮิตได้เนี่ยคือ สอง ตัวก็คือ Viego กับกับคาทัสแต่ว่าใน comp นี้เนี่ยสามารถฮิตได้ สาม ตัวเลยก็คือจะไป hit คาทัส hit อาคาริก็ได้ hit วีเอโกก็ได้ ตัวไหนก็ได้นะครับที่เป็น headliner ก็คือเล่น comp นี้ได้หมดเลย แล้วก็ comp เนี้ยมันจะตั้งบอร์ดมาค่อนข้างง่ายกว่า comp เมื่อกี้ เพราะอย่าง comp เมื่อกี้มันต้องมาปรับบอร์ดเยอะนะครับ แต่ว่าสำหรับ comp นี้เนี่ย ถ้าเกิดต้นเกมเรามีซูเปอร์แฟน มีลิเลีย มีนิโกะ มีนา เราก็สามารถปรับมาเล่นบอร์ดนี้ได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็เป็นจริงๆ comp นี้มันเป็น comp ที่อยู่มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ อยู่มาตั้งแต่ patch แรกๆแล้วสำหรับคาทัสอาคาริเนี่ย ยิ่งยิ่ง patch นี้เนี่ยมันยิ่งเก่งกว่าเดิมเพราะว่าคาทัสมันได้ปรับมาเนี่ยแหละนะครับ แล้วอาคาริก็คือเก่งเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ตัว execute ก็เก่งขึ้นด้วย ก็ เอาไปลองเล่นกันดูนะครับ comp เนี้ยแต่ว่า จะบอกว่าลองเล่นไหมก็น่าจะโดนกันมาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคนแย่งคาทัศกันทั้งห้องจริงๆ ตอนนี้ ถ้าใครมีโอกาสไปได้ก็คือคาทัศโดนแย่งแน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่ในล็อบบี้ตอนนี้ อีกหนึ่ง comp ครับ เป็น comp reroll สาม cost ที่ก็อยู่มาหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับโยเนะ reroll ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เพิ่มเติมคือพวก comp สี่ บาทมันลดน้อยลงนะครับ แล้วก็มันจะมีพวกเรื่องปรับ streak นี่แหละ พวกเรื่องปรับ streak ปรับการเงิน ปรับการ Open Fort ต่างๆ ที่มันปรับเข้ามาใน patch นี้เนี่ยทำให้การเก็บเงินอ่ะมันยากมากขึ้น พอการเก็บเงินยากมากขึ้นมันเท่ากับว่า คนที่ไปถึงเลเวลแปดได้อาจจะไม่ได้มีเงินเยอะเท่าเดิม อาจจะไม่ได้ roll หนักเท่าเดิม ตัวไม่ฮิตเท่าเดิมทำให้ comp reroll เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นที่น่าจับตามองมากขึ้นนะครับ เพราะว่าบางเกมเราอาจจะไม่รวยเลือดเราไม่พอโอเค เราไปเล่น comp reroll นะครับ แล้ว comp reroll อย่างโยเนะก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นเล่นคาวไดบวก Edgelord เหมือนเดิมเลยนะครับ เป๊ะๆแล้วก็ comp reroll อีกหนึ่ง comp ครับ คือริเวน reroll นะครับ ก็สำหรับ comp นี้ มันเก่งกว่าเดิม คือต้องบอกว่า patch ที่แล้วก็มีอยู่แล้วนะครับไอริเวนเนี่ย แต่ว่าใน patch นี้มันเก่งกว่าเดิมเพราะว่าแปดบิตได้ buff มา พอแปดบิตได้ buff มาเนี่ย โอ้โหริเวนเฉิดฉายขึ้นมามากๆนะครับ แล้ว patch นี้เนี่ยมันเป็นผมให้เป็น comp reroll สามบาทที่น่าจะเก่งที่สุดละนะครับสำหรับริเวนแล้วก็ตัวของริเวนเนี่ยมันทำ item อย่าง คิว เอส เอส อยู่แล้วด้วยนะครับ Quicksilver ทำให้มันกัน ซี ซี ของพวกเวกของพวกอะไรที่เป็น meta ในตอนนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วมันไหลได้เก่งมากๆ damage ก็แรงเพราะว่าเป็นเป็นแปดบิตนะครับ แถมมีเคสลินมาช่วยทำ damage ด้วย คือ comp เนี้ยสามารถทำ carry ได้ สาม ตัวเลยก็คือเป็นริเวน carry หลักนะครับ แล้วก็จะเป็น วี เอโก้กับเคสลินที่เป็น carry รองได้ ก็คือถ้า item มาทาง วี เอโก้เป็น fighter เนี่ยก็เอา item ใส่ให้ วี เอโก้ได้ แล้วก็ถ้าเกิดมี spat แปดบิตก็ใส่ให้ วี เอโก้ได้เหมือนกันแล้วเล่นหก แปดบิตได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิด item มาเป็นแบบประมาณเนี้ยเป็น ไอ อี Red Buff อย่างเงี้ยก็ทำ item ให้เคสลินได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่อีกหนึ่ง comp ที่น่าจะเป็น winner ของ winner winner ของ patch นี้เลยก็ได้นะครับ อย่างคันที่ reroll ถามว่าทำไมคันที่ใน patch นี้มันถึงยังเล่นได้แล้วมันยังเก่งแล้วมันอาจจะเป็น winner ของ patch นี้ เพราะว่า Vex ที่เก่งมากๆนะครับ จากการ buff Execute มา แล้วก็ spat คันที่สามารถ craft ได้แล้ว โดยการใช้ผ้าคลุมผสมกับ spat ทำให้เราสามารถเล่น เจ็ด คันที่ได้แล้ว เจ็ด คันที่มันโกงมากๆ แต่ว่ามันก็เหมือนเดิมนะ comp เนี่ยก็คือมัน require ว่ามันต้องฮิตเยอะนะครับเนี่ยมันต้อง hit ซามิล่านะ ต้อง hit อามูมูต้อง hit เวกต้อง hit เซตนะครับ คือ comp มันต้องฮิตเยอะมากๆ ก็ ถ้าถามว่าควรเล่นตอนไหน comp เนี้ยผมมองว่าควรเล่นตอนที่เรามี augment ที่แบบมาช่วยในการ roll หรือช่วยในการฮิตของเรานะครับ แบบได้ duplicate หรือว่าได้แบบ Cruel Pact แบบขึ้นเลเวลเจ็ดไวๆอะไรอย่างนั้นนะเพราะว่า comp มันแบบ คือ comp มันถ้าไม่ฮิตเนี่ยมันคนละเรื่องกับฮิตเลยนะครับ คือแบบฮิตซามิล่ากับไม่ hit hit เวกกับไม่ฮิตนี่คือคนละเรื่องเลยนะ มันมันแบบมันบางทีแบบจาก top four เป็น bot four ได้เลยแค่ไม่ฮิตตัวเดียวนะครับ เพราะงั้น comp เนี้ยเก่งจริง แต่ว่ามันไม่ได้เล่นได้ทุกเกมนะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกมไหนมี splash เนี่ยก็คือเจ็ดคันที่จะช่วยได้ บางบางครั้งเราอาจจะไม่ฮิตเวกแต่ว่าเรามีเจ็ดคันที่อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ มาต่อกันที่ comp สุดท้ายครับ comp สุดท้ายก็จะเป็นโอลาฟ reroll นะครับ หลายคนอาจจะเห็นไปแล้วตอนผม stream นะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะไปลองเองแล้วเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันทำไมมันไม่เก่งทำไมมันเล่นยากจัง โอเค จากที่ผมลองเล่นมาแล้วนะ comp นี้คือเป็น comp ที่เล่นค่อนข้างยาก ยากจริงๆ แต่ถามว่าเก่งไหมมันก็เก่ง แต่มันเล่นยากมากๆนะครับเอ่ออย่างแรกที่ผมจะแนะนำคือ comp เนี้ยควรจะเล่นตอนที่โอลาฟเป็น Headliner Bruiser เท่านั้นนะ เท่านั้นเลยนะครับโอลาฟต้องเป็น Headliner Bruiser เท่านั้น และคุณจะคุณควรจะ roll หาโอลาฟเมื่อก่อน stage สามหนึ่งคุณมีโอลาฟมาประมาณ หก ตัว ก่อนก่อน สามหนึ่งเนี่ยคุณควรมีโอลาฟอยู่แล้วประมาณ หกถึงเจ็ด ตัว แล้วเป็นโอลาฟ Headliner Bruiser ถ้าเป็นกรณีเนี้ยน่าไป แล้ว สามหนึ่ง คุณ roll ให้ hit โอลาฟสามดาว แต่ว่าถ้าเกิด สามหนึ่ง คุณยังมีโอลาฟอยู่แค่ สาม ตัว สี่ ตัว หรือว่า ห้า ตัว อันนี้ผมมองว่าไปยากนะครับ เพราะว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ยคนต้องการคาทัสกันเยอะมากเอ่ออย่างต่ำๆก็แบบจะอาจจะมีสักสองคนในล็อบบี้อ่ะที่ไปแย่งคาทัสกันเล่น ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องการคาทัสเหมือนกัน แต่ว่าเราเนี่ยจะเราจะไปแย่งได้ช้ากว่าเขา เพราะว่าถ้าเกิดโอลาฟเราฮิตช้า เราต้องใช้เงินเยอะมากในการ roll ตอนตอนสามหนึ่ง สมมติว่าสามหนึ่งเราต้องใช้เงิน roll ไปยี่สิบบาท แต่คนอื่นเขาไม่ต้องใช้ไง คนที่เขาเล่นคาทัสเนี่ยเขาเก็บเงิน up level ละ ส่วนเราต้องมานั่ง roll หาโอลาฟ ก็คือเอาง่ายๆ comp เนี้ย ถ้าฮิตโอลาฟช้าคือเล่นไม่ได้นะครับ ต้องเจอโอลาฟให้ไวแบบไวที่สุด สามหนึ่งควรใช้เงินแบบสิบบาทอะไรเงี้ยสิบบาทแล้วฮิตนะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นยี่สิบสามสิบบาทแล้วมันถึงจะฮิตเนี่ยก็คือยากละ เพราะว่าเราจะไปหาคาทัสยากมากๆนะครับ ก็คือกว่าเราจะขึ้นเลเวลแปดไปหาคาทัสสู้กับคนอื่นเนี่ยเขาฮิตกันหมดแล้ว เขาเจอ headliner กันหมดแล้วนะครับ ส่วนเราก็คือไปเล่นคาทัสหนึ่งดาว ซึ่งมันไม่ไหวนะครับ เพราะว่าความเก่งของของ comp เนี่ย คือการที่เราเป็น bruiser frontline แล้วแบบมันอึดมากๆ โอลาฟยืนตีทำ damage bruiser ตัวอื่นก็อึด คาทัสช่วยยิงทำ damage ใส่แผงหลังได้ทำ damage แผงหน้าได้นะครับ มันความเก่งคือตรงนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Augment อย่าง Too Big to Fail จะทำให้ comp นี้เก่งมากๆ เก่งขึ้นแบบคนละเรื่องกันเลยนะครับสำหรับ Augment of Too Big to Fail ก็ถ้าถ้าเกิดว่าได้มา ได้ Augment มาโอลาฟมาไว อันเนี้ยน่าเล่น แต่ถ้าเกิดโอลาฟมาน้อย Too Big to Fail ก็ไม่มี ผมว่าเปลี่ยนไปเล่น comp อื่น น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ โอเคก็ comp ใน meta สิบสี่จุดหนึ่ง ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยว patch หน้ามันใกล้มาแหละ patch สิบสี่จุดสอง แต่ว่าใน patch หน้าเนี่ยมันจะเป็นแค่ small patch นะครับ ก็คือปรับนิดนึง ไม่รู้ปรับอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าปรับเล็กๆน้อยๆก็ meta อาจจะไม่เปลี่ยนมาก ผมคิดว่าอาจจะพออิง comp ในคลิปนี้ไปได้อยู่นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปสรุป meta คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้มากๆเลยครับ สวัสดีครับ